จับเข่า เล่าเรื่องผี ความเดิมตอนที่แล้ว พวกท่านเลิศได้เจอผู้ทรยศอย่างผู้อาวุโส ทว่าแกได้พยายามขโมยกุญแจจากท่านเลิศ แต่ถึงกระนั้นแกก็มีเหตุผลพอที่จะฟังได้ ทว่าการสืบสาวหาความยังไม่ทันได้เสร็จ แสงสีเขียวสว่างวาบของกระสือโบราณมันก็โผล่มา ขัดจังหวะการสืบสวนทำให้ผู้อาวุโสหนีไปได้สำเร็จ ทางทั้งสามก็วิ่งไปยังจุดนั้น เพื่อปกป้องหมู่บ้าน ทว่าสิ่งที่น่าสะพรึง คือกระสือโบราณนั้นมันเหมือนกับไล่ล่ากระสืออีกตน ท่านเลิศได้ใช้ปืนไฟยิงออกไป หวังจะจัดการกระสือโบราณ ทว่ามันก็ไม่ได้สิ้นไป มันกลับมาเล่นงานพวกท่านเลิศ แสงสว่างจ้าทำให้พวกไอ้ทิ้งที่นอนอยู่บนพื้น ต้องหลับตา แล้วก็พยายามจ้องมันด้วยตารีรี ความน่าสะพรึงของกระสือโบราณที่เด่นชัด ลอยเหนือร่างของทั้งสาม มันชวนสยองพองขน กระดูกอันห่อหุ้มเครื่องใน จนต่างจากพวกกระสือทั่วไป ไหนจะผมเพร่าที่ยาวโบกสะบัดไปมาจนปรกหน้าอีก พวกทิ้งพยายามสังเกตใบหน้าของมัน ทว่ามันก็มองไม่เห็น เนื่องจากผม ที่มันเอามาซ่อนเร้นใบหน้าของมัน มีแต่ริมฝีปากและพวงเครื่องในเท่านั้นที่เผยออกมา ไหวไหมไอ้ทิ้ง อากล้วยกล่าวด้วยน้ำเสียงที่แตกตื่น ไหว ทิ้งพูดอย่างไว ทางท่านเลิศก็เริ่มบรรจุกระสุนอีกครั้ง ระวัง ทิ้งตะโกน สิ้นเสียงไม่ถึงอึดใจ ผมของกระสือโบราณมันก็ม้วนคล้ายกับทวนแหลม พยายามจะทิ่มแทงร่างของทั้งสาม ทว่าด้วยการกลิ้งหลบไปกับพื้นดินทำให้ทั้งสามรอดมาได้อย่างไร้รอยขีดข่วน ปัง เสียงปืนดังสนั่น เป็นฝีมือของท่านเลิศที่นอนลั่นไก ด้วยระยะใกล้เกือบจะเผาขน แน่นอนว่ามันไม่พลาดแน่นอน ทันใดนั้น เสียงกระสุนปานไปพุ่งกับชนกับเหล็กดังขึ้น ตาทั้งสามคนเบิกโพรง กระดูกซี่โครงอันห่อหุ้มเครื่องในของมัน แข็งแกร่งปานเหล็กกล้า ทิ้งรับรู้ได้ถึงความห่างชั้น ทั้งหมดรีบลุกขึ้น วิ่งออกห่างจากมันโดยเว้นระยะ มนต์คาถาของปีศาจดังสนั่นจากปากของกระสือโบราณ น้ำเสียงแรกที่ได้ยินจากปากของกระสือโบราณ เพียงแค่สิ้นเสียง แม้ว่าทิ้งจะฟังบทคาถามันไม่ออก แต่กายของชายหนุ่มขนลุกรับรู้ได้ถึงสิ่งที่จะตามมา มันอันตรายถึงชีวิตเป็นแน่ ชายหนุ่มบอกให้ละทิ้งการต่อสู้นี้ บอกให้ทุกคนเอาชีวิตรอดหนีให้สุดกำลัง ทั้งสามออกตัววิ่งทันทีทว่ามนต์คาถาของกระสือโบราณมันได้สำแดงเด็ดขึ้นมาแล้ว ความมืดค่อยๆแผ่ขยายมาจากกายของมัน กลืนกินทุกสิ่งทุกอย่างไปจนหมด มันไล่หลังชายทั้งสามที่กำลังวิ่งหนีตายกันอยู่ ทิ้งผู้สังเกตเห็นเขาก็พุ่งตัวไปผลักท่านเลิศ จนร่างของท่านเลิศลอยกลิ้งลงไปข้างทาง ชายมาดเดียวร่างหมุนจนไม่รู้ทิศทาง ลงมาข้างล่างเนิน ครู่หนึ่ง ร่างของชายมาดดีก็หยุด ท่านเลิศนอนนิ่งด้วยอาการเวียนหัวภาพรอบๆของเขานั้นหมุนติ้วจนเวียนหัวเหมือนจะอ้วกออกมา ทิ้ง ท่านเลิศฉุกคิดขึ้นมาดวงตาอันเบิกโพรงเขาจะพยายามพยุงร่างของตนเองลุกขึ้นด้วยท่าทางที่โซซัดโซเซ อันเกิดจากอาการมึนที่กลิ้งลงมาจากเนินท่านเลิศพยุงร่างของตนค่อยๆเดินขึ้นเนินไปหวังจะไปช่วยทิ้งพี่น้องร่วมสาบานมือทั้งสองข้างของเขายัดลูกกระสุนเข้าไปในปืนไฟด้วยเสียงหอบของลมหายใจดังขึ้นไม่ขาดสาย จนท่านเลิศเดินขึ้นมายังบนเนินปรากฏว่าทุกอย่างมันหายไปสิ้นแล้วเหมือนกับไม่มีอะไรเกิดขึ้นเสียงตะโกนเรียกนามของทิ้งดังจากปากของท่านเลิศดังขึ้นเขาไม่ลืมที่จะยกปืนไฟประทับบ่าเพื่อระวังตัวไปพร้อมกันด้วย ท่านเลิศพยายามเรียกนามดังขึ้นเรื่อยๆทันใดนั้นหางตาขวาของท่านเลิศก็เหลือบไปเห็นกอหญ้าที่กำลังสั่นไหว ท่านเลิศเตรียมเหนี่ยวไก ร่างหนึ่งก็โผล่ออกมาปะโถเว้ย เกือบไปแล้วไหมล่ะ ท่านเลิศกล่าวหลังกอหญ้านั้นก็คืออากล้วยเขาเดินออกมาด้วยท่าทางที่ตกใจใบหน้าของเขายังซีดเผือดเหมือนกับเห็นอะไรบางอย่างที่น่าสยองมาท่านเลิศดุอากล้วยทันทีถึงเรื่องที่ไม่ให้ซุ้มไม่ให้เสียงตนนั้นเกือบจะลั่นไกสังหารอากล้วยไปเสียแล้วทว่าสิ่งที่ท่านเลิศพูดมาเหมือนกับชายชาวจีนคนนี้ไม่ได้ฟังตาของเขานั้นยังเบิกโพรงจนท่านเลิศถามว่าเกิดอะไรขึ้นกันแน่ อากล้วยต้องเห็นอะไรใช่ไหมชายชาวจีนพยักหน้าทันทีเขายกแขนชี้ไปยังจุดที่ท่านเลิศโดนทิ้งผลัก ท่านเลิศรีบถามว่าทิ้งนั้นหายไปไหนแล้วกระสือโบราณมันเกิดอะไรขึ้นกันแน่อย่ามัวแต่อ้ำอึ้ง หายไปแล้วอากล้วยพูดด้วยน้ำเสียงที่ตะกุกตะกัก อะไรหายไป ท่านเลิศตะคอกถามด้วยอารมณ์จนทำให้อากล้วยนั้นสะดุ้ง บอกว่าไอ้ทิ้งนั้นกับกระสือโบราณมันหายไป ท่านเลิศเอาปืนไฟมาสะพายหลังอีกครั้งรีบเดินปี่ไปที่อากล้วยเขาใช้มือทั้งสองข้างจับตัวของอากล้วยแล้วก็เขย่าเขย่าเพื่อให้ชายชาวจีนได้สติแล้วบอกทุกสิ่งกับตนมา อากล้วยกระพริบตาสองสามครั้งหันมามองหน้าท่านเลิศอากล้วยกลืนน้ำลายก่อนที่จะพูดว่าตนนั้นเห็นหมดทุกสิ่งทุกอย่าง คือทิ้งจู่ๆก็หายไปหลังจากไอ้กระสือโบราณมันเปล่งวาจาประหลาดพื้นดินใบไม้ใบหญ้าทุกๆอย่างถูกย้อมเป็นสีดำ ความรู้สึกอันหนาวเหน็บและเย็นเยือกตนนั้นรู้สึกได้เลยตอนที่ทิ้งนั้นผลักท่านเลิศตนได้หันไปมองพอดีตอนที่ท่านเลิศร้องตกใจแล้วร่างก็หล่นลงไปข้างล่าง ตอนนั้นร่างของทิ้งก็โดนความมืดของกระสือโบราณนั้นกลืนกินเข้าไปแล้วทันทีที่ถูกกลืนกินชั่วอึดใจหนึ่งทั้งร่างของกระสือโบราณและร่างของทิ้งก็หายไปต่อหน้าต่อตาพร้อมกับความมืด แล้วทุกอย่างมันก็กลับมาเป็นปกติเหมือนว่าไม่มีอะไรเกิดขึ้นตามที่ตาเห็น สาเหตุที่ตนตกใจเพราะตนนั้นหาคำตอบไม่ได้กับสิ่งที่ตนเห็นสิ้นคำของอากวยชายมาดดียังคงไม่เชื่อสิ่งนี้มันเกินจินตนาการและเกินกว่าที่ตนเคยรู้มาของกระสือท่านเลิศชายผู้ไม่ยอมท้อเขาบอกกับอากวยว่าตนต้องออกตามหาไอ้ทิ้งมันอาจจะอยู่แถวๆนี้ก็ได้ อากวยที่ได้ยินก็ไม่อยากจะขัดท่านเลิศรู้ดีถึงเรื่องที่แกเป็นห่วงอย่างสุดหัวใจทั้งสองพยายามมองหาโดยรอบแล้วก็เรียกนามของไอ้ทิ้งไปด้วยแต่มันก็ไร้วี่แววมันมีแต่ความมืดกับเสียงแมลงน้อยใหญ่เท่านั้น อากวยเริ่มถอดใจเพราะตอนนี้มันก็กินเวลาไปพักใหญ่แล้ว แม้อากวยคิดแบบนั้นแต่ก็ไม่ได้พูดอะไรออกมาเนื่องจากสายตาของเขาเห็นท่านเลิศยังคงเดินตามหาไอ้ทิ้งชายหนุ่มอย่างไม่ลดละ แกใช้ปืนแหวกพงหญ้าไปมาเดินดูไปเรื่อยๆอีกทั้งยังคงเรียกนามของทิ้งอยู่เช่นเดิมแม้เสียงของเขาเริ่มแหบแห้งเขาก็ตะเบงเสียงเรียกนามของทิ้งต่อจนอากวยเห็นใจชายคนนี้ชายคนจีนจึงบอกว่า พวกเราไปขอร้องให้เหล่าชาวบ้านมาช่วยตามหาไอ้ทิ้งกันเถิดมันอาจจะเร็วกว่าอากวยกล่าวท่านเลิศบอกว่ามันดึกดื่นป่านนี้จะไปรบกวนเขาทำไม ทว่าอากวยที่เห็นต่างเพื่อไม่ให้ท่านเลิศนั้นแกเหนื่อยจนเกินไปก็บอกว่าให้ไปด้วยกันอย่างไรเสียพวกเขานั้นต้องช่วยพวกเราแน่ๆเพราะพวกเรานั้นก็ช่วยพวกเขามาเยอะ อากวยกล่าวและยังคงชักชวนให้ท่านเลิศนั้นเข้าไปยังหมู่บ้านกับตนทว่าท่านเลิศก็ยังคงขอตามหาไอ้ทิ้งอยู่เช่นนี้ อากวยจึงบอกว่าอยู่คนเดียวมันจะอันตรายเกินไป ชายมาดดียังคงรั้นและไม่ไปกับอากวยทางชายชาวจีนจึงว่าให้ระวังตัวเอาไว้ประเดี๋ยวตนจะไปตามพวกชาวบ้านมาช่วยอีกแรงสิ้นคำบอกอากวยก็เร่งฝีเท้ามุ่งตรงไปยังหมู่บ้านทันทีโดยอากวยเดินเข้าไปเคาะประตูที่เรือนทีละหลังทีละหลังทว่ามันก็ไม่มีเสียงใดๆตอบกลับมาอากวยยังคงกระทำและขอความช่วยเหลืออยู่เช่นนั้นจากการเคาะเสียงดังและเร่งในครั้งแรกก็เริ่มแผ่วลงในตอนนี้เนื่องจากเจ็บมือและเหนื่อยล้าชายชาวจีนท้อใจนักไม่มีใครออกมาเลยสักคนอากวยรู้ดีว่าพวกชาวบ้านได้ยินเสียงเคาะประตูตนแน่อากวยจึงตะโกนว่าพวกท่านเลิศเอาชีวิตเข้าแลกปกป้องทุกคนที่นี่แต่เมื่อถึงเวลาที่แกขอความช่วยเหลือกลับเมินเฉยช่างขลาดยิ่งนักอากวยตะโกนไปและยังคงทำการเคาะเรือนไปเรื่อยๆหวังให้พวกชาวบ้านนั้นออกมาช่วย ถึงทำขนาดนี้มันก็ไม่ได้มีผลจนอากวยเคาะมาถึงบ้านหลังหนึ่งที่เคยยืมเกวียนชายผู้เป็นพ่อค้าเร่ทันทีที่เคาะเสียงดังจากภายในเรือนอันเป็นเสียงหญิงวัยกลางคนก็พูดออกมาว่าพี่จะไปทำไม ถ้าเกิดอะไรขึ้นกับพี่ฉันกับลูกจะอยู่อย่างไร อากวยที่ได้ยินถึงกับหยุดเคาะทันทีเขายืนหน้าสลดน้ำตาเริ่มเอ่ออากวยรับรู้แล้วว่าทำไมพวกชาวบ้านต่างเงียบกันชายชาวจีนค่อยๆเดินออกมามันเป็นอย่างที่ท่านเลิศกล่าวจริงๆทันทีที่อากวยหันหลังแสงสีเหลืองนวลๆอันเกิดจากไฟของตะเกียงเจ้าพายุแผ่ขยายออกมาอากวยหันหลังกลับไปมองพบว่าชายชาวบ้านคนนี้ยืนจังก้าอยู่หน้าประตู เขาบอกให้อากวยหยุดก่อนมีเรื่องอันใดให้ตนช่วยหรือไม่ คำพูดเพียงสั้นๆทำให้น้ำใสๆของอากวยไหลอาบแก้มเพราะความซาบซึ้งอากวยบอกว่าไม่มีอะไรลูกเมียของเองยังคงต้องการพ่อนะ อากวยกล่าวชายคนนี้จึงหันไปคุยกับลูกเมียของตนแล้วบอกว่า พวกเขากำลังลำบากจะปล่อยไว้ได้อย่างไร เขาเอาชีวิตเข้าแลกเพื่อปกป้องพวกเราหากเรามีอะไรช่วยเขาได้เราก็ควรทำตนนั้นไม่เป็นอะไรแน่พวกเขาปกป้องตนอยู่แล้วตนจะรีบกลับมาหลังจากช่วยพวกเขาเสร็จสิ้นคำของชายคนนี้เขาก็ปิดประตูโดยมือของเขานั้นก็มีดาบและตะเกียงเจ้าพายุ อากวยรีบบอกขอบอกขอบใจยกใหญ่ ชายคนนี้กล่าวว่าไม่เป็นอะไรตนนั้นรู้ดีว่าพวกท่านเลิศกำลังลำบากเหตุตนได้ยินเสียงปืนไฟอยู่หลายนัดใครไม่ช่วยก็ปล่อยเขาไป หมู่บ้านนี้มันมีแต่คนขลาดแต่ตนรู้จักคนหนึ่งที่จะช่วยตนแน่ๆว่าแล้วชายคนนี้เขาก็เดินนำทางไปทันทีจนไปหยุดอยู่หน้าเรือนหลังหนึ่งเขาเคาะประตูเสียงดังพร้อมกับตะโกนเรียกนามและบอกนามของตนไป ไม่นานนักประตูค่อยๆเปิดออกปรากฏว่าเป็นชายขาแพลงก่อนหน้าที่พวกท่านเลิศได้ช่วยเอาไว้เหตุที่รู้เพราะเขาเดินกระเพกออกมาเปิดประตู มือของเขาถืออาวุธครบมืออย่างคลาดโดยที่ไม่ต้องพูดขอร้องอะไรเลยสักคำทว่าอากวยนั้นก็เห็นใจเนื่องจากเขานั้นยังบาดเจ็บอยู่บอกว่าไม่เป็นอะไร เรื่องที่จะหวานคือเดินตามหาเพื่อนของตนทำให้เขาน่าสลดบอกว่าตนนั้นมีใจอยากจะช่วยเหตุเพราะพวกท่านเลิศนั้นเคยช่วยชีวิตตนเอาไว้ชายชาวบ้านที่มากับอากวยปฏิเสธทันทีเมื่อเห็นสภาพสหายของตนเขาบอกว่าให้รักษาตัวก่อนแล้วก็อยู่กับลูกกับเมียหากหายเมื่อไหร่ก็ค่อยมาช่วยก็แล้วกัน ชายผู้มากับอากวยกล่าวส่วนชายชาวบ้านที่บาดเจ็บก็เข้าบ้านคอตกก่อนจะปิดประตูเข้าเรือนไปทั้งสองเดินออกมาจะมุ่งหน้าไปหาท่านเลิศตอนนี้แกอยู่คนเดียวสามคนพอจะทำอะไรได้หรือไม่ชายชาวบ้านกล่าวกับอากวยไม่พอก็คงต้องพอแล้วกระมัง อากวยกล่าวกลับด้วยน้ำเสียงที่สลด ระหว่างที่เดินอยู่นั่นเองจู่ๆมันก็มีเสียงหนึ่งดังมาแต่ไกลว่าไอ้เจ๊กตรงนั้นน่ะ ไม่คิดจะรอกันบ้างหรือไร อากล้วยก็หันไปมองเสียงนั้นคำพูดและน้ำเสียงกวนๆมันเป็นของใครกัน ปรากฏชายสี่คนคือพวกช้างนายท่าของหมู่บ้าน และลูกสมุนที่อีก3คนไอ้ลักไอ้ยมไอ้นาดกำลังค่อยๆเดินมาทางพวกอากล้วยชายชาวจีนทำตาขวางแล้วก็พูดใส่พวกช้างที่กำลังเดินมาหาตนว่า วันนี้ตนไม่มีอารมณ์ที่จะทะเลาะด้วยจะไปตายที่ไหนก็ไป สิ้นคำของอากล้วยช้างที่เดินเข้ามาใกล้ก็พูดว่านี่คือคำพูดของคนที่สนทนากับคนที่จะไปช่วยหรือ ช้างกล่าวอากล้วยชะงักก่อนจะมองพวกช้างปรากฏว่าพวกช้างถืออาวุธครบมืออย่างปืนไฟส่วนลูกสมุนนั้นอีก3คนก็มีดาบและตะเกียงเจ้าพายุถึง2อันด้วยกันอากล้วยถามทันทีว่าคิดจะเล่นตลกอะไรอีก เปล่าก็แค่เหมือนกับมีเสียงปืนดัง คิดว่ามีใครตายจะออกมาดูเสียหน่อย ช้างกล่าวออกมา อากล้วยก็ไม่ได้พูดอะไรแล้วก็เดินนำทางทันที พวกช้างก็เดินตามมาไม่ห่างตอนนี้รวมกันได้6คนแล้วยังไม่นับท่านเลิศ ทั้ง6พากันไปยังจุดที่ท่านเลิศอยู่ชายมาดดีหันมองกลุ่มคนที่เดินมาปรากฏช้างและพวกมาด้วยทำให้ท่านเลิศแปลกใจนักว่าทำไมช้างจึงเดินมากับพวกอากล้วยด้วยชายมาดดีรีบเดินปรีเข้าไปหาอากล้วยถามทันทีว่ามันเกิดอะไรขึ้น ทางชายชาวจีนก็ส่ายหัวบอกว่าตนนั้นก็ไม่รู้เหมือนกัน ถึงเช่นนั้นเขาก็เหมือนอยากจะมาช่วย แต่ตอนนี้ท่านควรจะพักผ่อนเสียหน่อยฟังน้ำเสียงอันแหบแห้งกับเหงื่อที่โสมกายนั่นอากล้วยกล่าวท่านเลิศที่เห็นว่ามีคนมาช่วยหาตั้งเยอะแล้วเขาจึงยอมที่จะมานั่งพักบนขอนไม้อันหนึ่งที่โค่นลงมาข้างทาง ผ่านไปไม่กี่นาทีช้างบอกให้ลูกสมุนของตนทำตามคำของชายชาวจีนคนนี้สิ้นคำสั่งของช้างเขาก็มานั่งข้างๆท่านเลิศเขาหายใจแรงรับรู้ได้เลยถึงอาการเหนื่อยเพราะเขาเป็นชายรูปร่างท้วมไม่ค่อยได้ออกแรงเท่าไหร่หากดูจากสภาพร่างกาย ท่านเลิศจึงเอ่ยถามช้างว่าทำแบบนี้ไปเพื่ออะไรพญาคร้าวจะไม่ว่าเอาหรือ ท่านเลิศกล่าวโดยที่เขามองไปยังกลุ่มที่ค้นหาทิ้งช้างจึงเอ่ยว่าช่างหัวชายผู้นั้นเถอะเขาก็แค่ชายที่สนแต่ผลประโยชน์เท่านั้นช้างเริ่มระบายความในใจออกมาท่านเลิศจึงถามเรื่องธุรกิจที่ช้างทำกับเรื่องชีวิตประจำวันชายมาดีสนทนาออกมาด้วยความจริงใจต่างจากพญาคราวนักที่มักจะด่าทอช้างอยู่เสมอชายร่างท้วมเริ่มสนทนาต่อว่า ตนนั้นก็ไม่ได้เคารพหรือรักพญาคราวอะไรขนาดนั้นแต่ตนเกรงเรื่องอำนาจของพญาคราวมากกว่าชายคนนั้นน่ากลัวยิ่งกว่าภูตผีที่ออกมาอาละวาดในขณะนี้อีก แล้วสาเหตุที่ตนช่วยคงเรื่องที่ท่านเลิศปกป้องคนในหมู่บ้านนี้หากคนที่นี่สิ้นไปกลายเป็นหมู่บ้านร้างขึ้นมาไม่มีใครกล้าเข้ามายังหมู่บ้านนี้อีกตนก็คงลำบากไม่น้อยเช่นกัน มีอะไรให้ตนช่วยก็บอกตนก็แล้วกันช้างกล่าวด้วยท่าทางที่ยังหยิ่งทรนง ทว่าท่านเลิศนั้นก็หัวเราะออกมาเล็กน้อยก่อนจะพูดว่า ลึกๆก็เป็นคนจิตใจงามเหมือนกันอย่างไรก็ต้องขอบคุณนะ ท่านเลิศกล่าวด้วยน้ำเสียงที่อ่อนนุ่มเพียงแค่คำนี้ช้างถึงกับชะงักนิ่งเขาไม่เคยได้รับคำพูดดีๆมาก่อนช้างไม่ได้ตอบอะไรเขาเพียงแต่นั่งนิ่งจนเวลาผ่านไปอีกพักหนึ่งชายร่างท้วมอย่างช้างเริ่มนั่งสับประงก ท่านเลิศที่เห็นท่าทีจึงบอกให้ช้างกลับไปก่อนคงหาไม่เจอแล้วในคืนนี้ ชายมาดดีถอดใจทำให้ช้างนั้นลุกขึ้นแล้วก็บอกให้ลูกสมุนทั้งสามของตนให้กลับเรือน ทางท่านเลิศก็บอกให้อากล้วยและชายชาวบ้านเช่นกันว่า พอได้แล้วในค่ำคืนนี้ สิ้นคำของชายทั้งสองแต่ละคนที่กำลังเดินส่องไฟด้วยตะเกียงเจ้าพายุก็พากันเดินออกมาจากป่าทั้งหมดรวมตัวกันอีกครั้งก่อนจะเริ่มแยกย้ายกันทว่าทางตะเลิศก็บอกกับอากล้วยว่า มีที่หนึ่งที่เราต้องไปก่อน เดี๋ยวเราจะไปส่งชายชาวบ้านคนนี้ให้ถึงบ้านก่อนที่จะไปกันช้างที่ยืนอยู่ข้างๆได้ยินบทสนทนาของทะเลิศเขาจึงพูดขึ้นมาว่าให้ชายคนนี้กลับไปกับตนก็ได้อย่างไรเสียเรือนของตนก็อยู่ท้ายหมู่บ้านพอดิบพอดีก็แวะส่งมันหน่อยก็ได้ช้างกล่าวทางชาวบ้านก็เดินไปรวมกลุ่มกับช้างทว่าอากวยก็พูดแย้งขึ้นมาว่าจะทำอะไรชายคนนี้หรือเปล่า ไม่น่าไว้ใจนัก สิ้นคำของอากวยทะเลิศก็พูดขึ้นมาว่าช้างไว้ใจได้ลึกๆเขาก็ไม่ใช่คนเลวร้ายอะไรทะเลิศกล่าวทำให้ช้างและลูกสมุนชะงักไปอีกครู่หนึ่งแล้วก็พากันออกเดินแยกไปทันทีปล่อยให้อากวยกับทะเลิศนั้นสนทนาการ เอารีบๆประเดี๋ยวก็ทิ้งไว้ที่นี่หรอก ช้างกล่าวกับชายชาวบ้านที่กำลังสับสน ชายชาวบ้านหันไปมองหน้าท่านเลิศเหมือนระแวดระวังช้างแต่ใบหน้าของท่านเลิศก็ยิ้มพยักหน้าทีหนึ่งทำให้เขาเชื่อใจและเดินตามช้างไปท่านมีที่จะไปคือที่ไหนในยามนี้เนี่ยหรือ อากล้วยถามด้วยความสงสัยหลังจากพวกช้างพากันเดินไปหมดแล้ว วัดร้างอย่างไรล่ะ ท่านเลิศกล่าวอากัวที่ได้ฟังยังคงสงสัยอยู่ว่าเหตุใดถึงต้องไปที่นั่น ใบหน้าอันแสดงออกมาทำให้ท่านเลิศต้องเฉลยว่าคนที่น่าจะรู้ดีที่สุดก็น่าจะเป็นหลวงพี่คำหรือหลวงพี่ผีนั่นแหละจำได้หรือไม่ทิ้งมันพูดออกมาเบาๆตอนกระสือโบราณมันร่ายมนต์คาถาออกมามันมีวิชาอะไรสักอย่างแล้วไอ้กระสือตนนี้มันก็เป็นภูตผีจากตำราปอบบรรพกาลอีก คนที่น่าจะรู้ดีก็คงมีแต่แกเท่านั้นท่านเลิศกล่าวจากนั้นทั้งคู่ก็พากันเดินเท้าไปยังวัดร้างอีกครั้งโดยใช้เวลาไปอีกพักหนึ่งเพียงแค่ย่างก้าวมาถึงหน้าประตูวัดร้างสายตาของทั้งสองก็เห็นแสงสีเหลืองนวลสว่างไสวภายในโบสถ์ท่านเลิศไม่รอช้าเดินมุ่งไปยังโบสถ์ทันทีทางอาก้วยก็เดินตามไม่ห่างเพียงเปิดประตูในโบสถ์เท่านั้นก็พบว่าแสงไฟนั้นก็คือแสงจากเปลวเทียนที่อยู่ตรงหน้าพระประธาน แล้วก็มีหลวงพี่ผีที่นั่งขัดสมาธิหลับตาเหมือนกับกำลังทำสมาธิอยู่ ข้างหน้าของแกนั้นก็มีบาตรอันมีน้ำมนต์อยู่ครึ่งหนึ่งเพียงแค่ท่านเลิศนั้นจะอ้าปากถามหลวงพี่ผีกำลังนั่งสมาธิ ก็เอ่ยขึ้นมาว่า ชายหนุ่มคนนั้นถูกเอาไปยังไม่ตายเอาล่ะครับกระสือโบราณมันใช้คาถาอะไรกันแน่ทำไมถึงทำให้ทิ้งนั้นหายไปเช่นนั้นช้างนายท่าแท้จริงแล้วเขาเป็นคนใจงามจริงๆหรือเขามีแผนอะไรกันหลวงพี่คำหรือหลวงพี่ผีแกกำลังจะบอกอะไรกับพวกท่านเลิศกันแน่โปรดติดตามในตอนหน้าหมู่บ้านลับแลกำเนิดปอบหากท่านผู้ชมชอบฝากกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งกดติดตามเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับช่วงนี้หลายท่านคงจะเตรียมตัวออกต่างจังหวัดอย่างไรก็เดินทางกันปลอดภัยนะครับรักและเป็นห่วงทุกท่านไม่เชื่ออย่าลบหลู่ ถ้าเพื่อนๆชอบ ฝากกดติดตามและกดแชร์ด้วยนะครับหากผิดพลาดประการใดทางจับเข่าเล่าเรื่องผีก็ขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับขอบพระคุณมากครับ